เรื่องต่อไปเป็นเรื่องอัตราส่วนสัดส่วนและอัตราส่วนต่อเนื่อง โอเคนะนะครับข้อ สิบแปดเนี่ยนะฮะอัตราส่วนต่อเนื่องเนี่ยจนถึงข้อ ยี่สิบเจ็ดเนี่ยนะฮะผมจะขอข้ามไปก่อนนะนะครับสิบแปดจนถึง ยี่สิบเจ็ด จะขอข้ามไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะขอไปพูดตอนท้ายๆนู่นเลยนะครับ มาดูข้อ ยี่สิบแปดฮะ มาดูข้อ ยี่สิบแปด เลยเปิด สิบแปด ถึง ยี่สิบเจ็ด ข้ามไปเลยนะฮะแล้วมาดูข้อ ยี่สิบแปด เลยนะฮะใน หัวข้อการจัดการข้อมูลทางสถิตินะฮะ การจัดการข้อมูลทางสถิติ นะครับโอเคนะอันนี้ stat เบื้องต้นนั่นเองนะฮะเป็น stat มัธยมอ่ะนะฮะ ก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะฮะข้อ ยี่สิบแปด <coughs> ชั่งน้ำหนักนักเรียนกลุ่มหนึ่งนะฮะได้ค่าน้ำหนักดังนี้ฮะยี่สิบสอง สี่สิบแปด ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบห้า สี่สิบ สามสิบแปด สี่สิบเอ็ด สี่สิบสี่ สี่สิบสอง ห้าสิบห้า สี่สิบสอง กิโลกรัมตามลำดับ อยากทราบน้ำหนักเฉลี่ยขีดเส้นใต้คำว่าน้ำหนักเฉลี่ยไว้ครับ มันกำลังให้เราหาค่าเฉลี่ย ถูกป่ะนะครับมันกำลังกำลังให้เราหาค่าเฉลี่ยค่าเฉลี่ยเนี่ยมันจะเป็นส่วนหนึ่งของค่าคำว่าค่ากลางท่านจำไว้นะ อ่านะครับ ค่าเฉลี่ยเนี่ยมันจะเป็นส่วนหนึ่งของคำว่าค่ากลางซึ่งค่ากลางเนี่ยนะฮะมันจะแบ่งออกได้เป็น สามอย่างด้วยกันก็คือค่า x bar อ่าเดี๋ยวนะฮะ ค่า x bar นะครับแล้วก็ค่า มัธยฐานหรือ เอ็ม อี นะครับแล้วก็ค่าฐานนิยมหรือ เอ็ม โอ มันจะแบ่งออกเป็นได้เท่านี้แหละ นะครับ โอเคนะแล้วก็ <coughs> แล้วก็การจะเอาค่ากลางคือค่ากลางแต่แต่แต่ละอย่างเนี่ยมันมีแค่มันมี character ไม่เหมือนกัน นะครับการจะเอาค่ากลางอันไหนมาใช้กับข้อมูลอันไหนเนี่ยมันต้องดูความเหมาะสมด้วยนะครับแต่ข้อนี้มันถามเรามาเองอ่ะ มันถามว่าน้ำหนักเฉลี่ยถ้าเฉลี่ยเนี่ยมันต้องเอา x bar แน่นอนมันมันมันไม่ได้เอามัธยฐานหรือไม่ได้เอาฐานนิยมแน่นอน จริงไหมนะฮะเพราะฉะนั้นมันถาม x bar ครับเราก็ต้องหา x bar ให้มันนะครับการหา x bar ให้มันก็ไม่ยากครับสูตรการหา x bar คือ ซิกมาอะไรฮะ ซิกมา x ส่วนด้วย ส่วนด้วย n โอเคนะนะครับซิกมาก็คือการรวมนะฮะก็คือการเอาตัวเลขทั้งหมดเนี่ยมารวมกัน โอเคไหมนะครับแล้วก็หารด้วย n คือหารด้วยจำนวนตัวเลขทั้งหมดที่มีอยู่ โอเคนะครับอ่ะลุย นะฮะ มันบอกว่าชั่งน้ำหนักนักเรียนกลุ่มหนึ่งนะฮะได้ค่าน้ำหนักดังต่อไปนี้ครับมีสี่สิบสองนะฮะสี่สิบแปดนะครับห้าสิบเอ็ดนะครับห้าสิบห้านะครับสี่สิบ สามสิบแปดนะครับสี่สิบเอ็ดนะครับสี่สิบสี่ สี่สิบสอง ห้าสิบห้า สี่สิบสอง นะครับ มีทั้งหมดกี่คนเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด คนนะครับ เอามาซิกมากันให้หมด เอามาบวกกันให้หมดนะฮะ บวกกันครับ สี่สิบเอ็ด บวก สี่สิบแปด บวก ห้าสิบเอ็ด บวก ห้าสิบห้า บวก สี่สิบ บวก สามสิบแปด บวก สี่สิบเอ็ด บวก สี่สิบสี่ บวก สี่สิบสอง บวก ห้าสิบห้า บวก สี่สิบสอง นะครับ เราเรียกว่าการ ซิกมา x นะฮะ ซิกมา x เราซิกมา x มาแล้วเนี่ยนะครับ อ่า พวกท่านอาจคิดเลขช้านะฮะ ผมคิดเลขเร็วครับ ซิกมา x มาแล้วได้ สี่ร้อยเก้าสิบแปด ครับ สี่ร้อยเก้าสิบแปด นะครับ ผมคิดเลขเร็วมากนะ เมื่อวานผมสอนเอาเอาสูตรนะครับ การคิดเลขเร็วแบบต่างๆเนี่ยเอาลงให้นะเยอะแยะเลยนะฮะ ลองไปศึกษาดูนะครับหุยแสดงว่าพี่เต้ยใช้สูตรอันนั้นเหรอ พี่เต้ยถึงคิดได้เร็วขนาดนี้ ไม่ใช่ครับ พี่เต้ยคิดคิดมาก่อนแล้วนะครับ คิดมาก่อนแล้วนะฮะ ได้ สี่ร้อยเก้าสิบแปด โอเคนะฮะ แล้วก็หารด้วย n ไง ซิกมา x ส่วน n ใช่ไหมก็หารด้วย n n คือเท่าไหร่ n คือ สิบเอ็ด ครับ นะครับ สิบ สี่ร้อยเก้าสิบแปด หารด้วย สิบเอ็ด นะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ คิดเลขช้าอีกละ พี่เต้ยคิดเลขเร็วครับ ได้เท่ากับ สี่สิบห้าจุดสองเจ็ด ครับ ตอบข้อคอควายครับ สี่สิบห้าจุดสองเจ็ด โอเคนะ ยี่สิบเก้า ครับ จากข้อ ยี่สิบแปด เออคือจากข้อเนี้ย จากข้อเมื่อกี้นะฮะ มันเอามาถามต่อ จากข้อ ยี่สิบแปด ฐานนิยมของน้ำหนักนักเรียนกลุ่มนี้คืออะไร อ่า ฐานนิยมคือ อ่า อันนี้นะ โหมดนะฮะ M O D E นะฮะ ภาษาอังกฤษอ่านว่าโหมดเนี่ย M O D E นะครับ มีอยู่ยุคหนึ่งนะฮะ เป็นยุคเฟื่องฟูด้านภาษาของพี่เต้ยมากเลย พี่เต้ยอ่านว่าโมเดนะฮะ นะฮะ อ่านตามตัวเลยโมเดอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ว่าครูมันหัวเราะอะไร ครูทำไมไร้มารยาทนะฮะ เป็นว่าเราอ่านผิดนะฮะ เขาอ่านว่าโหมดนะครับ อ่านสั้นๆว่า M O เฉยๆ โอเคนะ นะฮะ ค่า M O ค่า M O เนี่ยนะครับ หรือเราเรียกภาษาไทยชื่อเพราะๆเลยนะฮะ คือค่าฐานนิยม อ่า ค่าฐานนิยมนะ นะฮะ ค่าฐานนิยมนี่มาไม่มีอะไรมากเลย คือตัวที่มันนิยมสุดอะ ตัวที่มันออกเยอะสุดอะเข้าใจป่ะ เอานั่นแหละ เอาตัวนั้นมาตอบ แค่นั้นเองนะฮะ ตัวที่มันออกเยอะสุดนะครับ อ่ะ เรามามองกันเลยนะครับ จากข้อมูลที่เรามีอยู่ตอนนี้เนี่ยนะฮะ ตัวที่มันออกเยอะสุดเนี่ยนะฮะ ที่มันออกซ้ำกันไปซ้ำกันมาเยอะที่สุดเนี่ย คือเลขอะไรฮะ สี่สิบ เท่าไหร่ สี่สิบสองเพราะสี่สิบสองมีนี่หนึ่งตัว นะฮะมีนี่อีกหนึ่งตัว มีนี่อีกหนึ่งตัว โอเคไหมนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ็ม โอ ของข้อมูลชุดนี้เนี่ยคือสี่สิบสองนะอ่าทีนี้ท่านฟังผมให้ดีนะฮะท่านฟังผมให้ดีนะถ้าหากว่ามันมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะฮะเราเจอห้าสิบห้า เราเจอห้าสิบห้า หนึ่งตัวสองตัวจริงป่ะมันแพ้มันแพ้สี่สิบสองเพราะสี่สิบสองมันมีสามตัวแต่ถ้าหากว่ามันดันมีห้าสิบห้าโผล่เข้ามาอีกตัวหนึ่งอ่ะ บวกห้าสิบห้า แบบเนี้ยนะครับมันจะทำให้ เอ็ม โอ เนี่ยกลายเป็นทั้ง ตัวที่มีเยอะที่สุดอ่ะกลายเป็นมีสองตัวคือมีทั้งห้าสิบห้าและสี่สิบสองเพราะฉะนั้น เอ็ม โอ เนี่ยที่เราได้เนี่ยเราก็ต้องตอบว่า เอ็ม โอ คือ สี่สิบสองและเท่าไหร่ครับและห้าสิบห้า โอเคนะ เอ็ม โอ เนี่ยมีสี่สิบสองตัวเดียวได้ไหม ได้ เอ็ม โอ มีสี่สิบสองกับห้าสิบห้าได้ไหม ได้ โอเคนะอ่านะครับอ่าทีนี้พี่เต้ยแสดงว่าถ้าหากว่ามันมีอ่าตอนนี้เดี๋ยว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 มองก่อนอ่าสี่สิบอ่าเอาสี่สิบก็ได้ เอาสี่สิบนะสี่สิบมีมีอยู่นี่หนึ่งตัวแล้วนะนะครับแล้วก็มาบวกกับสี่สิบแล้วก็บวกกับสี่สิบแสดงว่า เอ็ม โอ เนี่ยก็จะเป็นสี่สิบด้วย ใช่หรือไม่นะฮะ เอ็ม โอ ก็จะเป็นสี่สิบด้วยใช่ใช่หรือไม่เพราะว่า เอ็ม โอ อ่ะมันคือค่าที่มันซ้ำกันเยอะสุดไงมันมีทั้งสี่สิบสอง ห้าสิบห้าและสี่สิบนะครับข้อนี้เนี่ยถ้าซ้ำกันเกินสองอันเนี่ยถ้ามี เอ็ม โอ เกินสองอันเนี่ยนะครับข้อนี้ตอบไม่มีเลยฮะ ไม่มี เอ็ม โอ ครับ โอเคนะ เอ็ม โอ อ่ะมันจะมีอันหนึ่งก็ได้มีสองอันก็ได้หรือไม่มีก็ได้ เข้าใจนะ ไม่กรณีของการไม่มีเนี่ยคือซ้ำ เกิน สองชุด กับอีกอันหนึ่งคือไม่ซ้ำเลย ไม่ซ้ำเลยถ้าเลขที่มันให้มาทั้งหมดเนี่ยไม่ซ้ำกันเลยสักอันหนึ่งเนี่ยก็ไม่มี เอ็ม โอ ก็ได้นี่คือ character ของ เอ็ม โอ โอเคนะครับ เอ็ม โอ มันถือเป็นค่ากลางค่าหนึ่งนะอย่าลืมนะนะครับถือเป็นค่ากลางค่าหนึ่งนะครับซึ่งมันจะบอกอะไรเรามันจะบอกเราได้ว่าอะไรที่ที่มันคนมันนิยมเยอะที่สุด อะไรที่คนมันอ่า ไม่ค่อยนิยมอะไรแบบนี้นะครับคือจำจำนวนคนเป็นมากสุดอ่ะพูดพูดง่ายๆโอเคนะนะครับซึ่งมันมันจะมีลักษณะเด่นก็คือว่ามันมีตัวเดียวก็ได้ มันมีสองตัวก็ได้หรือมันไม่มีเลยก็ได้ฐานนิยมเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นครับตอบครับข้อนี้ครับอ่าข้อยี่สิบเก้าตอบสี่สิบสองตอบข้อขอไข่ครับ โอเคนะเพราะเลขอื่นเราสมมุติมันขึ้นมาไงใช่เปล่าเลขอื่นเราสมมุติมันขึ้นมานะฮะเราก็ตอบขอไข่ไปนะฮะ อ่ะต่อครับ สามสิบครับจากข้อยี่สิบแปดจากข้อเมื่อกี้อีกอะข้อเดิมนะฮะ มัธยฐานของข้อมูลชุดนี้เนี่ยนะฮะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ มัธยฐานคือค่า เอ็ม อี เนี่ยนะฮะซึ่งมันมาจากคำว่า median median นะฮะไม่ใช่ medium นะฮะรากศัพท์ภาษากรีกคือ median median แปลเป็นภาษา อังกฤษก็คือ medium คือคือตรงกลางนั่นเอง โอเคนะ medium medium นะครับเวลาเวลาเวลาเราไปสั่งสเต็กอ่ะเอาสุกประมาณไหนคะอ่าเอา medium ครับอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าจะสั่งแบบอื่นเนี่ยไม่รู้แล้วสั่งไม่เป็นไงนะฮะเคยเห็นแต่ในหนังมันสั่ง medium ก็เลยเอา medium ตามมันอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ <laughs> อันนี้ผมพูดถึงตัวผมเองนะนะครับโอเคนะ median นะฮะหรือเราเรียกมันว่า เอ็ม อี ค่า เอ็ม อี คือค่าตัวที่อยู่ตรงกลาง ตัวที่อยู่ตรงกลางอันเนี้ยไม่ต้องทำอะไรมากเลยววิธีการก็คือว่าให้เอาเลข ทั้งหมด เอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะมาเรียง จาก น้อยไปมาก นะครับ มาเรียงจากน้อยไปมากหรือจะเรียงจากมากไปน้อยก็ได้นะครับ มากไปน้อยก็ได้ แล้ว ดูตัว ตรงกลางแค่นี้เอง โอเคนะ อ่ะทีนี้เราก็เรารู้ใช่ไหม median หรือค่า เอ็ม อี เนี่ยค่ามัธยฐานนะชื่อภาษาไทยคือมัธยฐาน อ่า มัธยฐานนะครับเราต้องเรียงตัวเลขก่อนใช่ป่ะนะครับเอาเลขทั้งหมดมาเรียงจากน้อยไปมากหรือจากมากมาน้อยก็ได้แต่ซึ่งผมคิดว่าคนทั่วๆไปมักจะเรียงจากน้อยไปมากอะนะครับโอเคนะเพราะฉะนั้นผมก็จะขออนุญาตเรียงเรียงจากน้อยไปมากก็แล้วกันนะ นะฮะอ่าเรียงจากน้อยไปมากครับอ่ามันจะได้อะไรขึ้นต้นก่อนครับ สามสิบแปด จริงไหมสี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสอง แล้วก็สี่สิบสอง แล้วก็สี่สิบสี่ แล้วก็สี่สิบแปด แล้วก็ห้าสิบเอ็ด นะฮะแล้วก็ห้าสิบห้า แล้วก็ห้าสิบห้าแบบนี้ใช่ไหมครับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดครบ สิบเอ็ดตัว สิบเอ็ดตัวเป็นเลขคี่แสดงว่าต้องมีตัวตรงกลางแน่นอน ตัวตรงกลางคือเลขอะไร เลขสี่สิบสอง เฮ้ยสี่สิบสองตัวไหนตัวตรงกลาง สี่สิบสองตัวนี้สิตัวตรงกลางอ่านะครับแน่นอนเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวที่หกไงฮะเพราะว่าถัดจากนี้ถัดต่อจากนี้ไปก็ต้องมีห้าตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะใช่แล้วเพราะฉะนั้นมัธยฐานคือสี่สิบสองแบบนี้ ง่ายไหม ง่าย ง่ายนะ โอเคครับ ทีนี้ ถ้ามันเกิดแบบพี่เต้ย แล้วถ้าหากว่ามันไม่มีมันมันไม่มีตัวตรงกลางอ่ะ มันเป็นเลขคู่อ่ะ อย่างเช่นคนสองคนเดินผ่านป่าช้า แล้วมันกลัวผีกันมากเลยพี่เต้ยมันแย่งกันอยู่ตรงมันแย่งแย่งกันอยู่ตรงกลางเนี่ย นะฮะ มันใครได้อยู่ตรงกลางนะไม่มีจริงเปล่านะฮะไม่มีไม่มีใครได้อยู่ตรงกลาง เพราะว่ามันเป็นเลขคู่จริงไหมถ้าหากว่ามันเป็นแบบนั้นเนี่ยนะฮะสมมุติถ้ากรณีนี้เกิดขึ้นจริงในห้องสอบนะครับ ให้หนูทำแบบนี้ให้หนูจับคู่กลาง มาบวกกันแล้วหารสอง มันก็จะได้ตัวกลางนะออกมา โอเคนะ คือจัดจัดการ x bar คู่กลางซะแค่นั้นเอง จับคู่กลางมาหา x bar ซะ โอเคเนาะอ่านะครับ แต่คิดว่าข้อสอบคงไม่ออกไปถึงขนาดนั้นนะครับ ถ้าถามก็คงจะมีคู่กลางให้ นะฮะ ต่อครับข้อ สามสิบเอ็ด ครับ การทดสอบภาษาไทยห้องกอไก่และห้องขอไข่ โดยที่ห้องกอไก่เนี่ยนะฮะมีนักเรียน สี่สิบ คน ได้คะแนนเฉลี่ย หกสิบ คะแนน และห้องขอไข่ก็มีนักเรียน หกสิบ คนฮะ ได้คะแนนเฉลี่ย เจ็ดสิบ คะแนนครับ อยากทราบว่าคะแนนเฉลี่ยของทั้งสองห้องนี้เนี่ย เท่ากับเท่าไหร่ครับ <coughs> คะแนนเฉลี่ยของทั้งสองห้องนี้ คือเท่ากับเท่าไหร่ ก็คือมันบอกมาแล้วอะว่าเฉลี่ยห้องกอไก่เนี่ย นะฮะกับห้องขอไข่เนี่ยนะ เฉลี่ยห้องกอไก่นะครับ มันมีนักเรียนกี่คนเรื่องของมัน เราไม่แคร์ นะครับ ไอ้จำนวนคนที่มันเป็นนักเรียนเนี่ยมันเอามาหลอกเรา เพราะเพราะว่ามันเฉลี่ยมาให้เราแล้ว นะจำนวนนักเรียนนั่นคือ n ถูกป่ะ นะครับถ้าถ้ามองในสูตรซิกมามันคือซิกมา x ส่วน n ไอ้ตัวจำนวนนักเรียนนั่นคือตัว n ถูกไหมซึ่งมันซิกมามาให้เราแล้วเอ้ยมันหา x bar มาให้เราแล้ว เราจะไปแคร์มันทำไมไอ้จำนวนนักเรียนไม่เกี่ยวกันแล้วนะครับ เรามาดูที่คะแนนเฉลี่ยที่มันได้เลยดีกว่า ห้องกอไก่มาได้ หกสิบ นะฮะ และห้องขอไข่มี หกสิบ คนได้เท่าไหร่ ได้ เจ็ดสิบ นี่คือคะแนนที่มันเฉลี่ยมาให้แล้ว มันจะมี หกสิบ คนก็เรื่องของมัน เราไม่แคร์ โอเคนะ เพราะมันเฉลี่ยมาให้เราแล้วนะครับ แล้ววิธีการที่จะหาค่าเฉลี่ยของของสองห้องนี้ทำไงครับ ก็ซิกมา x ส่วน n อีกนั่นแหละ ก็คือจับสองห้องนี้มาเป็นยังไงกัน บวกกัน แล้วหารด้วยอะไร หารด้วยสอง ห้ามหารด้วย หนึ่งร้อยนะฮะ เพราะไปเอาจำนวนคนมาหารน่ะ ไม่ได้นะ โอเคไหมจำนวนคนขอไข่มีหกสิบ อ่าขอไข่มีหกสิบกอไก่มีสี่สิบอย่างเงี้ย แล้วไปเอามาหารหนึ่งร้อยนะฮะ อย่างงั้นไม่ได้ อย่างงั้นเขาอ่า อันนี้คิดเกินครูนะฮะ นะฮะภาษาเหนือเรียกว่าเลี่ยมนะฮะนะฮะ เราอย่าไปทำแบบนั้นโอเคนะนะครับหกสิบบวกเจ็ดสิบได้หนึ่งร้อยสามสิบโอเคฮะ หนึ่งร้อยสามสิบหารสอง หนึ่ง สอง สามได้หกสิบห้าครับพี่เต้ยคิดเลขเร็วมากนะครับตอบข้อกอไก่ครับ ต่อครับข้อต่อไปนะฮะข้อสามสิบสองครับ ชาวนาครับใช้จ่ายเงินต่อวันดังนี้ฮะ สามสิบสอง สี่สิบเจ็ด สามสิบสอง สามสิบสอง สี่สิบเจ็ด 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 ห้าสิบ สี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้าตามลำดับ จงหาค่าเฉลี่ยครับ ก็เหมือนเมื่อกี้เหมือนน้ำหนักนักเรียนอ่ะเหมือนเลยใช่ป่ะหาค่าเฉลี่ยก็คือเราต้องเอาทุกอันมาค่าเฉลี่ยคือ x bar อ่ะทวนอีกที x bar หาได้จากการเอา sigma x นะครับมาส่วนด้วยอะไรฮะ ส่วนด้วย n นะฮะ sigma คือนิเสธกับเดลต้าอ่ะถ้าภาษาคณิตศาสตร์จริงๆก็คือว่า มันคือการเอาทั้งหมดมาบวกกันนั่นเอง นะครับ เอาทั้งหมดมาบวกกันเราก็เอา ทรัพยากรที่เขาให้มานะฮะที่เรามีอยู่ในโจทย์เนี่ยนะครับก็คือสามสิบสองนะครับ บวกกับสามสิบสองนะฮะบวกกับ สามสิบสองนะฮะบวกกับสี่สิบเจ็ดบวกกับสี่สิบเจ็ด นะครับบวกกับ สี่สิบเจ็ด บวกกับสี่สิบเจ็ดบวกกับสี่สิบเจ็ด บวกกับสี่สิบเก้าบวกกับห้าสิบ โอเคเนาะมีมีมีเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ สิบ ใช่ไหมเอาบวกกันแล้วหารสิบครับทั้งหมดเนี้ยบวกกันแล้วเนี่ยนะฮะได้ทั้งหมดสี่ร้อยสามสิบครับ หารด้วยสิบตัดศูนย์ไปหนึ่งตัวเหลือสี่สิบสามตอบข้อกอไก่ครับ โอเคนะ ต่อครับข้อสามสิบสามจากข้อสามสิบสองกูว่าแล้วมึงต้องถามแบบนี้นะฮะ ฐานนิยมฐานนิยมคือคนเอาเยอะสุดนะครับคนเอาเยอะสุดเนี่ยมองดูก็รู้เมื่อกี้เราเขียนดูอ่ะสี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด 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 สี่สิบเจ็ดมีทั้งสี่ ห้าตัว ใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นฐานนิยมคือ สี่สิบเจ็ดครับไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ตัวเลขไว้ให้ในช้อยนะครับเพราะว่ามันง่ายไป <coughs> ท่านใส่ไปเลยสี่สิบเจ็ด สามสิบสี่ครับจากข้อสามสิบสองมัธยฐานของข้อมูล ชุดนี้คืออะไรมัธยฐานคือ ค่ากลางใช่ป่ะ คือค่าที่อยู่ตรงกลางใช่ไหมมันมีข้อมูลอยู่สิบชุดอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับค่ากลางมันต้องไม่มีนะครับมันมันจะกลายเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเดี๋ยวนับก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอืมไม่มีจริงๆด้วยไม่มีจริงๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวตรงกลางของมันคือคือตัวอะไรครับเราต้องหาคู่กลางจริงป่ะนะครับคู่กลางคู่กลางมันก็คือสี่สิบเจ็ดกับสี่สิบอะไรสี่สิบเจ็ดกับสี่สิบเจ็ดจริงไหมครับคู่กลางอยู่ตรงนี้นี่ไงนะครับนับตรงนี้มาได้สี่ตัวนับตรงนี้มาได้สี่ตัวแล้วก็นับตรงนี้มาก็ได้สี่ตัวเหมือนกันเพราะฉะนั้นคู่กลางคือสี่สิบเจ็ดกับสี่สิบเจ็ดนะครับเราก็จับสี่สิบเจ็ดบวกด้วยสี่สิบเจ็ดแล้วก็หารด้วยสองมันก็ได้สี่สิบเจ็ดครับตอบสี่สิบเจ็ดครับโอเคนะอ่าไม่ยากโอเคครับจบครับเรื่องการจัดการข้อมูลทางสถิตินะครับซึ่งผมค่อนข้างมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะว่าสถิติที่จะออกในข้อสอบเนี่ยนะครับจะไม่พ้นการออกค่ากลางโอเคนะจะไม่พ้นการออกค่ากลางก็คืออ่าค่าพวกนี้แหละนะครับค่ากลางก็คือค่า x bar me แล้วก็ mo นี่แหละนะครับค่าเฉลี่ยอันนี้คุณคุณ x bar นี่ชื่อภาษาไทยเขาก็มีนะเขาคือค่าเฉลี่ยเลขคณิตอ่าหรือว่าค่าเฉลี่ยน่ะนะครับผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันจะถามค่าเฉลี่ยมัธยฐานหรือไม่ก็ฐานนิยมนะฮะประมาณนี้โอเคเนาะอ่ะเราไปต่อนะฮะ <coughs> ต่อครับถ้าเรามองที่ข้อสี่สิบแปดไอ้ข้อยี่สิบแปดเนี่ยนะฮะเราจะเห็นหัวข้ออยู่หัวข้อหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นหัวข้อที่เขียนว่าควงนะครับกรุณาอ่านให้ถูกต้องด้วยนะฮะควแล้วก็งนะครับควงฮะนะครับควงเนี่ยจะมีตัวอย่างอยู่อยู่ห้าข้อนะครับซึ่งผมเคยเกริ่นๆไปแล้วครั้งหนึ่งในในอ่าบัญญัติยังผกผันจริงป่ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะขอข้ามมันไปก่อนนะครับแต่ไม่ใช่จะกลับไม่กลับมาสอนนะข้ามมาไปก่อนเฉยๆแล้วเดี๋ยวจะกลับมาสอนนะครับตอนนี้เราข้ามควงกับข้ามอัตราส่วนต่อเนื่องไปก่อนโอเคนะครับเรามามองที่ข้างล่างของหน้าครับผนึกงานครับหน้าสามสิบสามครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ข้อสามสิบสามครับผนึกงาน ผนึกงานนะฮะ ผนึกงานบอกว่า ชายคนหนึ่งครับสร้างบ้านหนึ่งหลังเนี่ยนะฮะเสร็จยี่สิบวันครับ หญิงคนหนึ่งเนี่ยถ้าสร้างบ้านหลังเดียวกันนี้เลยเนี่ยนะฮะเขาจะใช้เวลาสร้างสามสิบวันฮะถึงจะเสร็จนะครับอยากทราบว่าถ้าให้ชายและหญิง มาร่วมกันสร้างตั้งแต่แรก จะใช้เวลานานเท่าไหร่นี่แหละคือ อ่าหัวใจของการผนึกงานนะครับหัวใจของการผนึกงานก็คือว่ามันมีคนคนหนึ่งเนี่ยทำงานชิ้นหนึ่งอยู่ที่หนึ่ง แล้วก็มีคนอีกคนหนึ่งทำงานชิ้นหนึ่ง ซึ่งเหมือนกัน อยู่อีกที่หนึ่งแต่วันดีคืนดีเนี่ยคนสองคนนี้ดันมาช่วยกันทำงาน นะครับนะครับมันตรงตรงคำถามมาถามว่าถ้าให้ชายและหญิง คนนี้ทำงานร่วมกันขีดเส้นใต้คำว่าทำงานร่วมกันเลยฮะ อันนี้แหละคือผนึกงาน โอเคนะครับ ยกตัวอย่างครับผมมีนายกอไก่นะฮะกับนายขอไข่นะฮะ นายกอไก่เนี่ยนะครับมัน ทำงานตัดสนามตัดหญ้าในสนามฟุตบอลนะฮะ ตัดหญ้าในหนึ่งสนามฟุตบอลขนาดมาตรฐานเนี่ยนะด้วยกรรไกร ยี่ห้อจระเข้อ่าสมมติยี่ห้อจระเข้ไม่รู้มีจริงไม่จริงนะ นะครับกรรไกรยี่ห้อจระเข้เนี่ยนะครับถ้านายกอตัดเนี่ยนะครับใช้เวลาหนึ่งวันเสร็จ โอเคไหมแต่ถ้านายขอเนี่ยตัดหญ้าในสนามฟุตบอล ขนาดมาตรฐานหนึ่งสนามเหมือนกันเลยด้วยกรรไกรยี่ห้อจระเข้เหมือนกันด้วยนะครับนายขอเนี่ยแรงน้อยครับจะใช้เวลาสองวันเสร็จ โอเคนะครับถ้ากอและขอ ถ้ากอและ และขอ มาช่วยกันตัด หมายความว่าวันดีคืนดีกอและขอต่างถือกรรไกรตาจระเข้ของตัวเองมานะครับแทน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 แล้วก็ลงมือช่วยกันตัด ตัดหมดเลยเนี่ยนะหนึ่งสนามหญ้า หนึ่งสนามฟุตบอลที่เป็นขนาดมาตรฐานเนี่ยนะฮะช่วยกันตัดเนี่ยนะฮะจะใช้กี่วันเสร็จ จะใช้กี่วันเสร็จแบบนี้นะครับไอ้คำว่าช่วยกันเนี่ยช่วยกันเนี่ยนะครับมันคือการผนึกงาน จำไว้นะนะครับเราก็ต้องใช้สูตรการผนึกงาน นะครับผนึกงานครับผนึกงานท่านจำไว้นะครับว่าผนึกงานเนี่ยจะหาได้จากการนำผนึกคูณ มาหารด้วยผนึกบวกนะฮะ อ่านะครับ ผนึกงานนะครับหาได้จากการนำผนึกผนึกคูณนะฮะ มาหารด้วย ผนึกบวก นะครับโอเคนะอ่าผนึกคูณหารด้วยผนึกบวกเอาอะไรคูณอะไรแล้วเอาอะไรบวกอะไรเหรอพี่เต้ยก็นี่ไงนะครับเอาตัวเลขที่มีอยู่เนี่ยของกและของขอเนี่ยนะครับ กอไก่อะทำได้หนึ่งวันเสร็จก็เอาหนึ่งมาขอไข่ทำได้สองวันเสร็จก็เอาสองมาคูณกัน นะครับแล้วก็ส่วนด้วยผนึกบวกนะครับก็คือผนึกบวกคืออะไรก็คือเอาหนึ่งเนี่ยมาบวกกับ สองเอาตัวเลขที่มีอยู่นะฮะมาทำกันนะครับท่านก็จะได้อันนี้คือสองนะฮะอันนี้คือสามได้สองส่วนสามวันฮะ สองส่วนสามวันเสร็จแล้วนะครับถ้าจะคิดออกมาเป็นชั่วโมงก็วันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงถูกไหมแบ่งสามก็ได้ อ่าสามส่วนเนี่ยก็ได้ส่วนละแปดชั่วโมงนะครับแต่มันใช้สองส่วนก็คือมันใช้หรือ สิบหกชั่วโมงนั่นเอง เสร็จ แบบนี้ โอเคไหม อ่าโอเคนะครับอ่าผนึกงานนะฮะเข้าใจหลักการและแนวคิดของผนึกงานแล้วจากนั้นเราก็ ลุยกันนะฮะ <coughs> สามสิบสามครับ ชายคนหนึ่งนะฮะสร้างบ้านหลังหนึ่งเสร็จเนี่ยนะฮะในเวลายี่สิบวันฮะ ยี่สิบวันนะครับหญิงคนหนึ่งนะฮะสร้างบ้านเสร็จหลังเดียวนี่เลย เสร็จเวลาสามสิบวันครับจับยี่สิบคูณด้วย สามสิบ นะครับ แล้วก็หารด้วย ยี่สิบบวก สามสิบจริงป่ะนะครับสามคูณสองได้หก ร้อยหารด้วยยี่สิบคูณสามสิบเอ้ยขอโทษครับยี่สิบบวกสามสิบได้ ห้าสิบ เท่าไหร่ครับสอง ห้าสิบอะไรได้หกร้อย ห้าสิบ สิบสองจริงไหมครับเพราะฉะนั้นก็ตอบสิบสองตอบข้อคอควายครับ สามสิบสี่ครับ B ทำงานแล้วเสร็จในสี่สิบวัน D ทำงานแล้วเสร็จในหกสิบวัน ถ้า B และ D ช่วยกันทำงานจะแล้วเสร็จในเวลากี่วัน นะครับถ้า B และ D ช่วยกันทำงานนะฮะ จะแล้วเสร็จในเวลา กี่วัน B และ D ช่วยกันทำงานอ่ะท่านลองผนึกงาน สามสิบสี่ครับ B ทำงานแล้วเสร็จในสี่สิบวันนะฮะ D ทำงานแล้วเสร็จในหกสิบวันครับ ถ้า B และ D ช่วยกันทำงานขีดเส้นใต้ไว้เลยฮะเจอผนึกงานละ เห็นไหมนะครับถ้า B และ D ช่วยกันทำงานนะฮะจะแล้วเสร็จในเวลากี่วันครับผนึกงานเลยนะฮะจับสี่สิบนะครับ คูณด้วย หกสิบนะครับแล้วก็หารด้วย สี่สิบนะครับบวกด้วย หกสิบโอเคนะครับ หก สี่ ยี่สิบสี่ได้ สองพันสี่ร้อย นะครับส่วนด้วยหนึ่งร้อยตัด ตัดตัดตัดเพราะฉะนั้นถ้า B และ D ช่วยกันทำงานนะฮะยี่สิบสี่วันเสร็จครับตอบข้อขอไข่ฮะ